เขามีการรำบวงสรวงย่าโมนะคะไข่ไก่ 15,555 ฟองค่ะ พร้อมกับแก้บนนะคะ หลังจากที่นักตบลูกยางชายหญิงโคราชคว้าแชมป์ลีกค่ะ ที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา นายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนางออนจิราสิริมงคล นายกเหล่ากาชาดจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ คณะสตาฟโค้ชนักกีฬาทีมวอลเลย์บอลนครราชสีมา หุ้ยหวาง คิวมินซี วีซี ทั้งทีมชายและก็ทีมหญิงนะคะ ตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกันประกอบพิธีบวงสรวงสักการะอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีก่อนการจัดงาน วันฉลองวันแห่งชัยชนะ ท่านท้าวสุรนารี ประจำปี 2566 ค่ะ ซึ่งจัดขึ้นนะคะในวันที่ 22 มีนาคมถึง 3 เมษายนนี้ เพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนการจัดงานค่ะ แล้วก็เพื่อสดุดีวีรกรรมนะคะ เชิดชูวีรกรรมอันกล้าหาญและก็ความเสียสละของคุณย่าโม และวีรชนทุ่งสำริดที่ช่วยกันปกป้องเมืองโคราชเอาไว้ค่ะ ซึ่งพิธีนี้นะคะจะมีการตั้งประรำพิธีกลางแจ้งหน้าอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี มีการจัดเครื่องบวงสรวง ซึ่งประกอบไปด้วย หัวหมูค่ะ มีผลไม้หมากพลู ข้าวตอกดอกไม้ ถั่วงา อาหารคาวหวานนะคะ รวมทั้งไข่ไก่สดจำนวน 15,555 ฟองค่ะ มาตั้งสักการะบูชาคุณย่าโมด้วยค่ะ
โดยภายหลังเสร็จสิ้นพิธีนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยทีมงานสตาฟโค้ชและก็นักกีฬาวอลเลย์บอลนี่เลยค่ะเสื้อสีส้มนี่นะคะ
ค่ะ
นักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชายและทีมหญิงนะคะซึ่งเป็นทีมนครราชสีมาหุ้ยหวางคิวมินซีนะคะ VC เขาได้แชมป์ทั้งสองประเภทเลยก็คือทั้งชายทั้งหญิงเลยค่ะก็เลยได้ร่วมกันแจกไข่ไก่นะคะจำนวน
อืม
15,555 ฟองให้กับพี่น้องประชาชนเพื่อเป็นการแก้บนนะคะ
ค่ะ อืม
หลังทีมนักวอลเลย์บอลทั้งทีมชายและทีมหญิงในชื่อทีมนครราชสีมาหุ้ยหวางคิวมินซี VC คว้าแชมป์วอลเลย์บอลลีกมาครองได้เป็นผลสำเร็จทั้งสองทีม
ค่ะ